แซ่บ
พี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดพล่าเนื้อบักแตงนะครับพี่น้องเนาะ พล่าเนื้อมันๆหอมๆนะครับพี่น้องนะครับ เอาก่อนอื่นก่อนใดเดี๋ยวพ่อบ้านหุ่นหมีเตรียมในส่วนของพริกสดก่อนนะครับเนาะ หั่นพริกสดแล้วแล้วก็เตรียมในส่วนของบักนาวเนาะพี่น้องเนาะ บักนาวน้ำยั่วๆหลายๆนะครับ หั่นบักนาว หั่นบักพริกเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิมาเริ่มชำแหละเนื้อเตรียมไปย่างเนาะพี่น้องเนาะ เอาเนื้อในส่วนของสูตรพ่อบ้านหุ่นหมีนั่นนะครับพี่น้อง ก็สิเป็นในส่วนของเนื้อเสือเด้อพี่น้องเด้อ มันๆเยิ้มๆนะครับ ตอนย่างเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งสิแซ่บนะครับ จั่งสินุ่มเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไงครับ เนื้อเป็นตากินบ่ครับพี่น้อง นะครับ โอ้ย เบิ่งในหม้อนะครับคุณนะครับ นี่ครับ ตอนหลักในส่วนของเนื้อเสือชุดนี้เนาะพี่น้อง มันๆเลยครับพี่น้องครับ ชำแหละเนื้อแล้วๆนะครับ สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีนั่นเนาะพี่น้อง ก็สิหมักก่อนนะครับ หมักคือจั่งย่างจิ้มแจ่วเพี้ยขมๆนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้เฮาหมักเป็นในส่วนที่เอาไปเฮ็ดพล่าเนื้อนะครับพี่น้องเนาะ ใส่บักแตงนะครับเด้อ เอาหมักก็คือสิมีในส่วนของน้ำมันหอยเนาะพี่น้อง ผงชูรส แล้วก็เกลือจักหน่อยนะครับ อย่าใส่หลายมันสิเค็มเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายในการหมักก็คือจะเป็นในส่วนของน้ำตาลเนาะพี่น้องนะครับ หมักแล้วแล้วเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิคั่นให้มันเข้ากันดีๆก่อนนะครับ ขออนุญาตใส่มือเปล่าเด้อพี่น้องเด้อ ล้างมาเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ นะครับ เป็นไงครับพี่น้อง เป็นตากินบ่เนาะครับเนาะ มันๆเยิ้มๆเลยนะครับ ในระหว่างนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สินึ่งข้าวเหนียวไว้นะครับ ถ้ากินกับพล่าเนื้อเฮาแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆเข้ากันดีเป็นไห้นะครับเนาะ เอาหมักเนื้อแล้วแล้ว คั่นเข้ากันดีแล้วเนาะพี่น้อง ก็เอาขึ้นเตาไฟส่วนตัวพี่น้องบัดนี้นะครับ ย่างให้มันสุกๆซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สูตรบางท่านเพิ่นนะครับ ในการเอามาย่างนั่นเพิ่นอาจสิบ่หมักเนาะพี่น้อง สูตรไผสูตรมันเด้อครับเด้อ สูตรพ่อบ้านหุ่นหมีหมักในส่วนของมันๆจักหน่อย หวานๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยหมักในส่วนของเนื้อซะก่อนค่อยเอามาย่างนะครับ บรรยากาศตอนกลางคืนก็ดีดีพี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดฮ้องเนาะครับ เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ หม่องครัวของพ่อบ้านหุ่นหมีนะครับ ไฟรถเพิ่นส่องเข้ามาก็สวยๆครับพี่น้อง โอ้ย หันกลับมาเบิ่งเนื้อรอบนี้มันจวดจวดพี่น้อง เป็นตาแซ่บตาแซ่บ หอมหอมครับพี่น้อง เอาเรียบร้อยนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิคีบขึ้นไปหั่นสันตัวพี่น้องนะครับ หั่นเตรียมพล่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไงครับพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บดีให้ นี่แหละครับ ผลดีของการหมักน้ำมันหอยเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมันเยิ้มๆจักหน่อยนะครับ เอา หั่นกันพี่น้องวันนี้นะครับ เบิ่งแหน่ครับพี่น้อง โอ้ย น้ำลายไหล หั่นไปนำ ซิมไปนำก็เกือบอิ่มก่อนครับพี่น้อง มันดีเป็นไห้นะครับ ในส่วนของเสือเด้อ สูตรพ่อบ้านหุ่นหมีส่วนหลายสิมักเอาเสือเนี่ยแหละครับพี่น้อง ในส่วนของเนื้อเสือฮ้องไห้เนาะ มาย่างมาหั่นเพื่อเฮ็ดพล่าหรือเฮ็ดน้ำตก พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิใส่ส่วนนี้มันจั่งแซ่บเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาเรียบร้อยแล้วก็เริ่มปรุงกันต่อพี่น้องบัดนี้นะครับ ใส่น้ำเนาะพี่น้อง อันนี้น้ำฮ้อนเด้อ น้ำฮ้อนต้มฟดบุกๆ บุกๆเลยเนี่ยแหละครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกเนาะพี่น้องเนาะ พริกขั่ว มักเผ็ดก็ใส่หลาย มักบ่เผ็ดก็ใส่หน่อยเนาะพี่น้อง ตามด้วยผงชูรสอีกรอบนึง บ่ต้องใส่หลายแล้วเด้อ เพราะตอนหมักเฮาก็ใส่ไปรอบนึงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เกลือนิดหน่อยนะพี่น้องเนาะ รอบนี้นิดหน่อยจริงๆเนาะ เกลือแล้วๆนะครับ ก็ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาเนาะพี่น้องเนาะ นิดหน่อยนะครับเด้อ บ่ต้องใส่หลายนะครับ บ่ต้องถึงเคิ่งทัพพีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันสิเค็มนะครับ ใส่น้ำปลาแล้วๆ เฮาก็ตามด้วยบักนาวที่พ่อบ้านหุ่นหมีเตรียมไว้เด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนใส่ข้าวคั่วเด้อ บ่ได้ลืมเด้อพี่น้อง รอบนี้นะครับ ตั้งใจคนซะก่อนให้มันเข้ากันดีก่อนค่อยใส่ข้าวคั่ว จั่งสิฮู้ว่ามันหนืดบ่หนืดปานใดแค่ใดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวคั่วนั่นมักข้น มักบ่ข้น มักหอมบ่หอมก็ใส่แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อ พ่อบ้านหุ่นหมีบ่มักข้นปานใดนะครับ ก็ใส่ข้าวคั่วแค่ 2 ช้อนนะครับ ใส่ข้าวคั่วแล้วตามด้วยผักเด้อพี่น้อง บักแตงนะครับเนาะ เครื่องปรุงหลักเฮา แล้วก็หัวหอมแดงหั่นซอยครับ ตะไคร้หั่นซอยครับพี่น้องนะครับ แล้วก็สะระแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เด็ดใบเรียบร้อย ต้นหอมครับพี่น้อง หั่นซอยไว้เรียบร้อย แล้วก็ชีหอม ผักหอมเปรย์ครับ หั่นซอยเรียบร้อยเนาะ ปิดท้ายในช่วงนี้ก็คือบักพริกสดหั่นซอยครับพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีมักเผ็ดจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยใส่ในส่วนของพริกสดหั่นซอยพร้อม ใส่พริกขั่วแล้วยังตามด้วยพริกสดหั่นซอยอีกเด้อพี่น้องเนาะครับเนาะ เอา คนเข้ากันดีแล้ว ชิมตั๊วพี่น้อง บัดนี้มันแซ่บบ่นะครับ
แซ่บ
ชิมยามใดนะครับ ตากล้องเฮาก็หัวเราะพ่อบ้านหุ่นหมีตลอด พ่อแม่พี่น้อง เกือบหลุดเนาะ แต่ละเทื่อก็ได้ ยามเพิ่นหัว เฮาก็สิอยากหัวนำ เอาแล้วๆก็ตักใส่จานซั่นตั๊วพี่น้อง เนี่ยนะครับ พล่าเนื้อบักแตงนะครับ สูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับ
เรียบร้อยครับพี่น้อง พล่าเนื้อบักแตงนะครับเนาะ แซ่บๆครับพี่น้องครับ
มากินนำกันเด้อพี่น้องนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีเตรียมผักให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ